สวัสดีครับ ท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงฟังก์ชัน strip นะครับฟังก์ชัน strip นะครับเขามีหน้าที่นะครับในการตัดข้อมูลนะครับที่เราไม่ต้องการนั้นออกไปนะครับฟังก์ชัน strip นะครับเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ในฟังในในคลาส string นะครับเพราะงั้นนะครับตัวแปรไหนนะครับที่เอ่อเป็นตัวแปร ชนิด string นะครับหรือเอ่อเป็น object string นะครับก็สามารถเรียกใช้ strip ได้เหมือนกันนะครับทีนี้นะครับ เรานะครับ จะมาดูการทำงานของเจ้า strip นะครับ การทำงานของเจ้า strip นะครับก็คือเขานะครับจะต้องมีเอ่อ สมมุตินะครับเรามี Data อยู่ กระบิหนึ่งนะครับ เราต้องการที่จะตัดนะครับเอ่อเจ้า ดอกจันอย่างนี้ออกนะครับ การตัด ข้อมูลที่เราไม่สนใจนะครับในฟังก์ชัน strip นะครับ เขาจะตัดเฉพาะหัวและหางเท่านั้นนะครับ ตรงกลางนะครับ ถ้าเขามีนะครับดอกจันแบบนี้อยู่นะครับ เขาจะไม่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะกี่ตัวก็ตามนะครับ เขาจะไม่สนใจนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราทำงานนะครับ หรือเราใช้งานเจ้า strip นะครับ เราต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราจะเรียกใช้เจ้าฟังก์ชัน strip นะครับ เราก็ สามารถนะครับเรียกใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็สามารถเรียกใช้เจ้าฟังก์ชัน strip แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือตัวแปรนะครับ แล้วก็จุดนะครับ เป็นการเรียกใช้ method ของคลาสนั้นๆนะครับ ก็เรียก strip มานะครับ strip แล้วก็ตัวที่เราจะตัดนะครับ เช่นผมตอนนี้ผมจะตัดดอกจันนะครับ ก็ใช้ดอกจัน ถ้าผมจะตัดไปนะครับ ผมก็ใช้ไป ผมจะตัดคอมมาผมก็ใช้คอมมาไปนะครับ แต่ตอนนี้ผมตัดดอกจันนะครับ เจ้า strip นะครับ เขาจะตัดดอกจันหัวและก็หางออกไปนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับ ปุ๊นะครับจบแล้วครับ เขาก็ตัดหัวกับหางนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับตรงนี้นะครับมี Data บางอย่างอยู่นะครับ เช่น เอ หนึ่ง นะครับ และก็ตรงนี้นะครับมี Data อีกบางอย่างอยู่นะครับ ก็คือ เอ สอง นะครับ เขาก็จะตัดเฉพาะข้างหลังตรงนี้ออกนะครับ กับหัวตรงนี้ออกนะครับ ส่วนตรงนี้เขาไม่ได้ตัดออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โป๊ะนะครับนะครับ ตรงนี้นะครับมีดอกจันอยู่นะครับ ครบสามตัวเลยครับ อันนี้ก็ดอกจันครบสามตัว เขาตัดเฉพาะหัวกะหางออกเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับเขาตัดหัวกะหางออกเท่านั้นเองนะครับ strip นะครับเขาก็ยังนะครับเขาก็ยังมีความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่านะครับ strip นะครับเขาไม่ได้ ผู้ใช้นะครับเขาไม่ได้ส่งพารามิเตอร์มาอย่างนี้นะครับ เขาก็สามารถทำงานได้นะครับ โดย default ของเขาก็คือตัดช่องว่างนะครับ ข้างหน้าตรงนี้ออกนะครับ กับช่องว่างข้างหลังตรงนี้ออกไปนะครับ ดังนั้นนะครับ เขาก็จะตัดนะครับโป๊ะนะครับอ่าเจ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิสูจน์โดยการเปิด คอมเมนต์ตัวนี้ออกนะครับ ผมใส่อันนี้เข้าไปนะครับ เพื่อทำการปริ้นให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันไม่มี ช่องว่างอะไรเลยนะครับถ้าด้วยอันนี้แล้วจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมปิดอันนี้ออกนะครับ ตัวนี้คล้ายๆกันนะครับ เป็นคำสั่งที่ปริ้นออกมานะครับแต่ผมต้องการให้ดูตรงนี้นะครับว่ามันไม่มีช่องว่างจริงๆนะครับ นะครับไม่มีช่องว่างจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับไม่มีเลยนะครับเพราะงั้นนะครับเราจะส่งเอ่อไม่ส่งหรือส่งเข้าไปก็ได้นะครับไม่ไม่ไม่มีนัยยะอะไรนะครับทีนี้ เจ้า strip เนี่ยครับเขาก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับการรับข้อมูลเข้ามานะครับจากผ่านทาง Input นะครับเช่นถ้าเกิดเขารับข้อมูลเข้ามาแล้วเกิดมีช่องว่างอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการนะครับหรือว่าเราต้องการ ที่จะตัดช่องว่างเวลาเขาส่งข้อมูลเข้ามาให้กับเราเราต้องการเทคว่าเขาต้องไปส่งอะไรเข้ามานี่คือข้อมูลของเขาจริงๆเราก็ตัด ช่องว่างนั้นหัวกระหางนั้นออกไปเลยนะครับก็ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หรือว่าถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับหรือว่าเราถ้าเกิดว่าเราจำกันได้นะครับ ไอ้เจ้า strip ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรายังจำกันได้นะครับ จำไอ้อะไรนะแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มของเราได้ไหมครับถ้าเกิดว่าจะเป็นอย่างนี้ฮะเนี่ย ใช่ไหมฮะจำได้ไหมฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ่อ อะไรนะ เอ สาม ใช่ไหมครับ อย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่ครั้งเอ่อ ครั้งหนึ่งเทปก่อนเทปไหนก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ครับที่ผมบอกว่าให้ระวังไปตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเราเอ่อ ต้องการที่จะ strip นะครับตัดไปตัวนี้ออกไปเพื่อป้องกันโปรแกรมเรา error นะครับในโปรแกรมก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่ามีตัวนี้จะทำให้การนับ variable ของเราผิดพลาดจำได้ไหมฮะทั้งนั้นถ้าเกิดเราตัดตัวนี้ออกซะ มันก็จะทำให้เรานะครับทำงานได้เหมือนกันนะครับ ง่ายขึ้นด้วยครับ นะก็จะตัด ไปออกไปฮะแล้วจากนั้นเราก็ค่อยไปทำการ split อะไรสักอย่างนะเพื่อเอาตัวแปรออกมาใช่ไหมฮะก็จะได้เป็นตัวแปรนะฮะ ก็ ประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้ฮะ
ตอนเย็นต้องเดิน วันก็ได้ โอ้ยกลางวันไม่ไหวแล้วร้อน มันไม่หนาวเออมันร้อนมากกว่า
หนึ่งสอง โอเคนะครับ
ต้องลองพูดก่อนเพราะเวลาถ้าใช้โปรแกรมที่พี่บอกเนี่ยเพราะมันจะพูดยาวไงเป็นชั่วโมงเลยไงแล้วไม่หยุดมันก็กลายเป็นไฟล์ใช่ป่ะ มันไม่เหมือน PowerPoint ไงเพราะ PowerPoint มันจะฝากเพื่อน ไฟล์พิมพ์สไลด์หรืออะไรแล้วก็ แล้วลบเก็บได้ ไม่ได้มาก พูดยาว พูดยาวๆจะได้จบครั้งเดียว สไลด์ก็ลำบากเพราะว่า ไม่ใช่ว่ามันก็เรื่องเยอะถ้าแบบเรา
มันก็จะประมาณนี้ครับเขาก็เขาก็จะ split ออกมาได้ครับว่าเป็นตัวแปรหนึ่ง สอง สามนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราตัดแล้วเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เพิ่มตรงนี้เข้าไปนะครับ
ของป้าก็ยังสู้อยู่วะ สามสาม เขาก็เจ๊งเลย
โอเคครับ ตัดได้ สาม ตัวนะครับ split ออกมาครบแล้วนะครับ เราก็เอาไปทำอะไรได้เลยนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ คือตรงนี้นะครับเราก็แค่เอ่อ ตอนนี้นะครับเราปริ้นให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าถูกตัดไปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ เอ่อเอาตัวแปรนี้ไปทำอีกทีครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจับแบบเมื่อกี้นะครับเท่ากับว่าเราก็สั่งไอ้ split ธรรมดานะครับ มันก็เลยไม่ได้ค่าเป็น blank ๆออกมาเหมือนเดิมใช่ไหมฮะทีนี้เราก็เลยยัดใส่เข้าตัวแปรเดิมแล้วก็ไปตัดนะครับ อันนี้ก็ สามารถแทนค่าใหม่ลงไปได้เลยทันทีนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขออนุญาตเสริมตรงนี้อีกสักนิดหนึ่งครับ พอดีลืมไป ลืมบอกไปว่านะครับ ไอ้เจ้า strip นะครับ เขาก็ นอกจากจะมีความสามารถในการตัดหัวและก็หางนะครับ ในข้อมูลที่เราไม่สนใจด้านซ้ายและก็ด้านขวาแล้วนะครับ เขาก็ ยังเอาไปประยุกต์ใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเอ่อมั่นใจสักนิดนึงนะครับว่ามันไม่มีอยู่จริงนะครับ ไม่งั้นก็จะเป็น error นะครับ ก็คือณตอนนี้นะครับ ผมต้องสมมุติว่าข้างหลังเนี่ยมันมันเป็นข้อมูลที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมจะตัดช่องว่างออกนะครับ จากด้านซ้ายแบบนี้นะครับ เขาก็จะสามารถตัดได้เหมือนกัน ก็คือตัดซ้ายออกไปอย่างเดียวนะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรก็ไม่ตัดนะฮะ เขาจะคืนค่าเป็นแบบนี้นะครับ ออกมาให้นะครับเพราะนะด้านหลังไม่มีอะไรเขาก็เพิกเฉยนะครับ เขาก็ตัดเฉพาะด้านซ้ายอย่างเดียวอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ก็คือตัดเฉพาะด้านนี้ก็จะมี S อยู่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ก็ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับก็ประยุกต์ใช้ได้ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านมี แบบนี้อยู่นะครับ ท่านก็ ผมขออนุญาตทำอย่างนี้ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับ ครับก็ตัดด้านหลังอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดท่านมีอย่างนี้อยู่นะครับแต่ถ้าก็มี blank บาบาอย่างนี้ตรงนี้ก็จะอยู่ยังคงอยู่นะครับ ท่านอาจจะต้องไป strip อีกทีนึงนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว เราก็ขอ pause ก่อนนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงในหัวข้อของตัวแปร string ให้ลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม string นะครับก็คือการรวมกลุ่มนะครับของ character นะครับหรือตัวอักษรนะครับที่รวมรวมกันนะครับมาเป็นคำนะครับหรือว่ามาเป็น string แบบนี้นะครับ string นะครับ เขามองว่านะครับเป็นกลุ่มของ character นะครับที่มาเรียงต่อกันนะครับคำว่า character นั้นหมายความว่าตัวอักษรแบบนี้นะครับมาเรียงต่อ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 กันนะครับก็จึงเกิดเป็น string นะครับดังนั้นนะครับ เจ้า string นะครับเขาก็เลยมีความสามารถนะครับที่จะเข้าถึงโดย index นะครับ index แบบนี้นะครับได้ด้วยนะครับ index ก็คือตัวชี้ ว่าเราต้องการเข้าถึงนะครับ string ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อให้เกิดความง่ายนะครับผมขออนุญาตนะครับ คอมเมนต์ตรงนี้ก่อนนะครับจะได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคครับ อืม เราขออนุญาตรันนะครับ ถ้าเรารันนะครับ แบบนี้นะครับ บรรทัดที่ศูนย์นะครับหรือ string ตัวที่ศูนย์นะครับ ที่ผมกำลังหมายถึงนะครับก็คือ ข้อมูลตัวที่ศูนย์แบบนี้ครับก็คือตัว M ใหญ่นะครับเขาก็จะพิมพ์ออกมาว่าเป็น M นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับจะทำการอ่านข้อมูลนะครับใน string นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้ครับเรามีข้อมูลอยู่กับบิตหนึ่งใช่ไหมครับ ผมต้องการที่จะอ่านข้อมูลใน string นะครับ ว่าข้อมูลนั้นคืออะไรนะครับผมก็ ระบุเข้าไปได้เลยนะครับว่านะครับผมต้องการอ่านข้อมูลตั้งแต่ตัวที่ศูนย์นะครับจนถึงตัวก่อนหน้าที่สี่นะครับ ก็คืออ่านตั้งแต่ศูนย์ถึงสามนะครับก็คือศูนย์นะครับ หนึ่ง สองและก็สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมีเป็นหมายเลขบรรทัดแล้วนะครับบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ผมอ่าน string ตัวที่ศูนย์จนถึงตัวที่สี่นะครับผมอ่าน string ตัวที่ศูนย์ หนึ่ง สอง และก็สามนะครับ จนถึงก่อนหน้านะครับก่อนถึงตัวที่สี่ครับจนถึงตัวก่อนหน้าที่สี่นะครับอ่านศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับ ผมอ่าน string นะครับบรรทัดที่สองแล้วนะครับผมอ่าน string เริ่มตั้งแต่ตัวที่สองนะครับไปถึงตัวก่อนหน้าตัวที่ห้านะครับหรืออ่านตั้งแต่ตัวที่สองจนถึงตัวที่สี่นะครับ รันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอ่านตั้งแต่ตัวที่สองนะครับ สาม สี่นะครับ ไม่อ่านตัวที่ห้านะครับ ได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผมอ่านนะครับบรรทัดที่สามแล้วนะครับ ผมอ่าน string ตัวที่สี่นะครับ ไปจนถึงตัวก่อนหน้าตัวที่หกนะครับก็คือตัวที่ห้านะครับผมผมอ่านนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมเริ่มอ่านตัวที่สี่นะครับ ห้า และก็ ตัวก่อนหน้าตัวที่หกไอ้ตัวตัวตัวที่หกก็คือตัวก่อนหน้าตัวที่หกก็คือตัวที่ห้านะครับก็เลยได้ห้ากับหกนะครับสี่ถึงห้านะครับ โอเคนะครับ บางทีผมก็พิมพ์เร็วก็มาวางแล้วผมก็ลืม นะครับ ต่อไปนะครับ บรรทัดที่สี่นะครับ ผมอ่านตั้งแต่ตัวที่ศูนย์จนถึงตัวก่อนหน้าตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่ศูนย์อยู่ไหนครับตัวที่ศูนย์อยู่นี่ครับตัวก่อนหน้าที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับเพราะงั้นผมก็อ่านเฉพาะ m อย่างเดียวนะครับก็เท่ากับอันนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับเราจะเริ่ม advance ลงไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ผมนะครับ มีข้อมูลอยู่อีกกระบิหนึ่งนะครับ ผมต้องการนะครับอ่านแบบนี้ก็ได้นะครับใบบรรทัดที่ห้าแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะอ่านข้อมูลตั้งแต่ อะไรก็ไม่รู้ครับส่งแบงค์เข้าไปนะครับ ถ้าในกรณีที่ส่งแบงค์เข้าไปแบบนี้ครับเขาจะอ่านตั้งแต่แรกนะครับก็คือ ศูนย์นะครับจนถึงตัวก่อนหน้ามันนะครับก็คือตัวที่สามนะครับก็คืออ่านตั้งแต่ตัวที่ศูนย์ หนึ่ง สอง เท่านั้นนะครับ ก็คือ สามนี่คือเลขก่อนหน้ามันก็คือ สอง ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเขาจะอ่านแค่คำว่า ing ออกมานะครับ ตัวต่อไปนะครับบรรทัดที่ หก นะครับ สลับกันนะครับในทางกลับกันนะครับในทางกลับกัน ผมต้องการอ่านค่าตัวจริงตั้งแต่ตัวที่ หก นะครับ และไม่ระบุตัวสุดท้ายนะครับ เขาก็จะอ่านจนกระทั่งหมดเลยนะครับ ตัวที่ ศูนย์ นะครับ หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หก นะครับ เริ่มอ่านตั้งแต่ h นะครับ จนถึงหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ความรู้เรื่องนี้นะครับ เขานะครับสามารถนะครับนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ในตัวแปร list นะครับ ในตัวแปร list เดี๋ยวเราจะไปลงเรื่องตัวแปร list กันด้วยนะครับ แต่แต่แต่นะครับ ข้อควรระมัดระวังอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ตัวแปรใน string แบบนี้นะครับ ท่านสามารถ read only นะครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าอ่านได้เท่านั้นนะครับ ท่านไม่สามารถแก้ข้อมูลอะไรได้นะครับ เช่นนะครับ ท่านอ่านอย่างนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะอุตรินะครับ ท่านบอกว่า เอส สอง นะครับ ตัวที่สามนะครับวินะครับ เอส สอง ตัวที่สามนะครับ ท่านบอกว่า เอส สอง ตัวที่สามนะครับ ท่านเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นตัวอะไรดีครับ เป็นตัว A นะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านจะทำไม่ได้นะครับ ท่านจะทำไม่ได้นะครับ มันจะขึ้น invalid ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าท่านอ่านได้อย่างเดียวนะครับ ท่านอ่านได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านไม่สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลใน string ได้เหมือนกับใน list นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวแปร list กันอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เข้าต้องไปสนใจว่า list มันคือตัวแปรแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวนี้ก็ขอแค่จบแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ครับเพื่อนๆครับพอดีนะครับ ผมตกหล่นตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เอ่อเราจะไปขึ้นเรื่องอื่นนะครับเออผมตกหล่นบรรทัดนี้ไปหน่อยครับ คือบรรทัดที่เจ็ดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ครับ ก็คือไม่มีทั้งคู่เลยครับ อะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือมันก็จะอ่านทั้งหมดขึ้นมาเลยครับ ก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับเรา print string เอส สอง อย่างเงี้ยครับ print แล้วก็ครับขออนุญาตนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับก็ก็คล้ายๆกับเราเป็น เอส สอง อย่างนี้ออกมาเลยครับ จะจะเหมือนกันเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนจะเอาไปเล่นบางอย่างนะครับ เช่นในโปรในตัวแปร list นะครับ หรือการจัดการ list นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะมีอะไรขึ้นก่อน list ไหมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ฟังก์ชัน strip นะครับ ในการใช้งานนะครับ ประยุกต์กับการตัดนะครับข้อมูลนะครับจากไฟล์หรือว่า text นะครับ ที่เราต้องการที่จะตัดข้อมูลเหล่านั้น หรือละเว้นข้อมูลเหล่านั้นออกทั้งทางด้านซ้าย และก็ทางด้านขวาของ text นะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่จะต้องการตัดพวก คอมมาหรือ ไปที่เกินมาจาก text นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้โดยใช้คู่กับฟังก์ชัน strip นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูข้อควรระวังในคลิปด้วยนะครับ ว่าใช้ยังไงมีปัญหาตรงไหนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้เรียนรู้ไปพร้อมจาก strip นะครับ ก็คือการอ่านตัวแปรนะครับจาก string นะครับ ว่าตัวแปรเวลาเราจะอ่านขึ้นมาจาก string นะครับ ตัวแปรตัวที่ศูนย์จนถึงตัวแปรตัวที่สามนั้นหมายความว่ายังไงนะครับ ก็ อ่านขึ้นมานะครับ เพื่อเอาไปใช้ประยุกต์ต่อได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรระวังก็คือ ตัวแปรใน string นะครับ ไม่สามารถที่จะกะ ตัวแปรใน string นะครับ ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราพยายามจะเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็จะ error ขึ้นมานะครับ เพราะงั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าข้อมูลใน string ได้นะครับ ได้แต่ read only เท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ต่อคลิปหน้ากันนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ